สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าจ้า สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอย สูตรแยก4นอย วันที่ 15 เดือน 8 2565 กับแอดจอยพารวยจ้าสำหรับผลสรุปหวยฮานอยของวันที่ 14 นอยเฉพาะกิจเนาะจ้า32 รูด ผลนอยเฉพาะกิจบน 8 2 4 2 4 เข่าตรงตรงเต็มเต็มเนาะจ้ะเนาะพี่ FC จ้า24เนาะจ้าเอาได้เฮเด้อจ้า24จ้าตรงตรงตัวเน้นจ้า เด่น2รูด2เข่าจ้าเฉพาะกิจเด้งบนจ้า24ล่างออก90รูดไปจ้า สำหรับนอยพิเศษ54รูด ผลนอยพิเศษบน762รูดไปเนาะจ้าบน2ตัวล่างออก4 5 4 5กับเข้าไปเต็มเต็มเนาะจ้ะเนาะพี่ FC จ้าเต็มเต็มตรงตรงเนาะจ้า4 5สวยงามจ้า4 5เด่น4รูด4เข่าจ้าเด่น5รูด5เข่าจ้าสำหรับนอยพิเศษเด้งล่างจ้า สำหรับนอยปกติ8 7รูดผลจ้า2 1 3 9 1รูดไปเนาะจ้านอยปกติสำหรับนอย VIP ก็รูดไปเนาะจ้า2 1รูดผลออก3 3 6 6 5เนาะจ้า6 5ให้พิเศษก็มาอยู่พี่เนาะจ้า ยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามฮานอยกับแอดจอยเนาะจ้าเมื่อนี้เข้ากัน2นอยเต็มๆตรงๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้ายินดีกับ FC ที่ตามฮานอยกับแอดจอยจ้า สำหรับแนวทางหวยฮานอยวันที่ 15 สำหรับคลิปนี้ก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง แนวทางมีเขามีรุดเนาะจ้าผิดพลาดหมดไรแอดจอยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ FC ไว้ด้วยจ้า เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจกับแอดจอยด้วยเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งขอคนละ1ไลค์ขอคนละ1แชร์ขอคนละ1ติดตามเท่านั้นเนาะจ้าเพื่อจะได้เป็นกำลังใจกับแอดจอยทำแนวทางต่อไปแบบยาวๆจ้าวันนี้นอยเฉพาะกิจจอยให้เด่นรูดอยู่ที่3 2เฉพาะกิจ3 2รูดจ้า3 4 3 5 3 6 3 7 3 8 2 3 2 5 2 6 2 7 2 8จ้า สำหรับนอยพิเศษ4 3รูดเมื่อนี่3โซนเนาะจ้า4มี4 6 4 7 4 8 4 9 41 34 35 36 37 38จ้า สำหรับนอยปกติ 54 รูด 3 ส้น 4 ส้นจ้ามื้อนี้ 57 สายเบิ้ลเนาะจ้าถ้ามักเบิ้ล33 44ก็นำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า 59 50 51 46อ้าว46จ้า47 48 49 43สำหรับนอย VIP จ้ะ10รูด1มี12 14 15 16 17 01 02 03 04 05สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า เฉพาะกิจ34 35 38 27 26 23 46 48 49 38 37 34 57 58 50 43 48 47จ้ะ12 15 16 03 04 01สำหรับฮานอยมื้อนี้ก็ประมาณนี้ตามนี้เลยเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบก็สามารถปล่อยผ่านได้จ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจกับแอดจอยด้วยเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะจ้าเพื่อสิได้เป็นกำลังใจกับแอดจอยทำแนวทางต่อไปแบบยาวๆจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้จอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า